สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะอยู่กับ อ่า Final Fantasy EverCrisis นะครับก็ อ่า Crossover นะครับ Lightning นะ Lightning นะก็ Final สิบสามนั่นแหละนะครับผมนี่ก็มาทั้ง สองสไตล์เลยนะครับทีฟาและอลิสนะครับ แล้วก็มีนี่มี Venus Gaspel ของ อ่าซีดด้วยนะครับเป็น Ultimate Weapon นะฮะ ก็อาจจะไปดู นิดนึงละกันนะครับ ใครสาย crossover นะก็นี่ แจ่มเลยนะครับผมก็ตามนั้นนะฮะ <laughs> ตามนั้นตามนั้น โอเค ดูอาวุธกันดีกว่านะครับผม Lightning Glove ก็จะเป็น น้ำแข็งเนาะ น้ำแข็ง magic นะครับไอแล้วก็มี Disease Decrease ด้วย มินมินทูไฮไหมอ่ามินทูไฮใช่ไหม เออนะครับ แล้วก็จะมี ไอตัวนี้ด้วยถ้า เอช พี เยอะใช่ไหมก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ มี Weakness ให้ด้วยนะครับ ก็ Main ดี พี เอส Single เลย นะครับสำหรับ ธาตุน้ำแข็งนะฮะเนี่ย ต่อยแรงอะไรทีเดียวเชียวนี่แล้วก็มี ซี จี เอ็กซ์ มาให้ด้วย นะประมาณนี้ อืมถือว่าดีนะครับถือว่าดีนะแล้วก็ชุดก็ Physical กับ Magic Defense นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่า Attack Attack Stand นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี เอช พี สิบห้า แล้วก็ ไอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ สายธาตุน้ำแข็งเลยนะครับอย่างนี้ละกัน นะจ๊ะ ตามดูอลิสกันบ้างดีกว่านะครับอลิสก็ อ่าเป็น คาถา support นะครับเพิ่มอ่า magic bonus นะฮะที่สิบดาวก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หกดาวนี่ยี่สิบห้านะครับออนไลน์นะครับก็เป็นบวกโบนัสเข้าไปนะครับประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นแล้วก็ถ้ามี เอช พี เยอะกว่า เจ็ดสิบ บวก มี Defense ด้วยนะครับพอร์ต High ออนไลน์นะครับคิว เจ็ดนิดนิดหน่อยๆแล้วก็ใช้อะไรเนี่ย First use ใช้ครั้งแรกนะเพิ่มอ่า Command Gauge เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรจำไม่ได้นะครับก็เอาเป็นว่าดีแล้วกัน นะครับผมแล้วก็ อ่าอันนี้ก็ อ่าพวกรักษา รักษาแบบอเลยนะครับผมมีให้ เออนะครับ ก็ ใช้ได้ นะใช้ได้หมดแหละนะครับพวกนี้ นะครับ ส่วนชุดนะก็เป็น all defense กันเลยทีเดียว นะครับ support มาเลย เนาะ มามี health สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ally เอ ที บี Begin ด้วย แหมก็ดีนะครับผมใครชอบ นะครับจัดไปนะ จัดชุดอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าอาวุธอาวุธมันก็ดีอยู่ นะฮะ นะครับ ก็ ส่วนตัวแอลิสนี่น่าสนใจนะ เพราะว่า มันเพิ่ม magic bonus เนี่ยก็น่าจะไปได้ทุกทีม อืม นะประมาณนี้ อ่ะ อันนี้นิดหนึ่งก็ไม่มีอะไร อาวุธพี่เขาก็ตามนี้นะฮะ อะไรเนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน โอเคก็เท่านี้แล้วกันครับผม ไปละ